ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อเราเห็นแล้วว่าปัญหา PM 2.5 เนี่ยมีอันตรายกับสุขภาพมากมายขนาดนี้ ถ้าอย่างนั้นเราจะมีวิธีการอย่างไรในการที่เราจะมาดูแลตัวเอง วันนี้ตามไปชมกันนะคะ ในคลิปที่กำลังจะมาบอกกับคุณผู้ชมว่า วิธีการดูแลสุขภาพของตัวคุณเองมีอะไรบ้าง เรามาคุยกันนะคะเรื่อง PM 2.5 ภัยร้ายที่มาถึงโดยไม่รู้ตัว PM 2.5 เป็นพิษจากความร้อน เขาเรียกว่าพิษร้อน เมื่อเราจะต้องสัมผัสแล้วก็เกี่ยวข้องอยู่เป็นประจำเนี่ย มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะเหนื่อย เราจะเพลียง่ายๆ สมองจะไม่ปลอดโปร่ง จะมีความรู้สึกเหมือนกับเหนื่อยล้าตลอดเวลา อารมณ์ก็จะร้อนง่ายขึ้น มีปัญหาภูมิแพ้หรือผื่นคันได้ เนื่องจากปัญหาน้ำเหลืองเสีย การไหลเวียนโลหิตไม่ดีเนื่องจากความร้อนที่แห้งแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้อวัยวะภายใน แล้วก็สารเหลวภายในร่างกายเนี่ยแห้งแล้วก็งวดลง เมื่อสารเหลวแห้งและงวดตัวลง มันก็จะทำให้การไหลเวียนโลหิต หรือสารเหลวต่างๆในร่างกายเนี่ยไม่เป็นไปตามปกติที่เคยเป็น ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคได้ เมื่อสารเหลวในร่างกายพิการทำงานไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อดีพิการมักจะขึ้นโกรธ มักสะดุ้งตกใจง่ายๆ เสมหะพิการกินอาหารไม่รู้รส หนองพิการมักจะทำให้ไอเป็นโลหิต โลหิตพิการมักจะทำให้เพ้อพกให้ร้อน เหงื่อพิการมักจะทำให้ซูบผอม มันข้นพิการมักจะทำให้ปวดศีรษะเจ็บตา ให้ชาไปทั่ว น้ำตาพิการมักจะทำให้ตามัวน้ำตาไหล แล้วก็ดวงตาเป็นเหมือนเยื่อลำไย น้ำมันเหลวพิการให้แล่นออกทั่วตัว ในตาเหลือง ตัวเหลือง มูดและคูดเหลือง บางทีให้ลงท้องให้อาเจียน แล้วก็กลายเป็นลมป่วง น้ำลายพิการให้ปากเปื่อยคอเปื่อย บางทีให้เป็นเม็ดยอดขึ้นในปาก บางทีก็เป็นไข้ มักจะเป็นปากแห้งคอแห้ง น้ำมูกพิการ ให้เมื่อยทุกกระดูก ให้ขัดให้ตึงทุกข้อ มูดพิการให้ปัสสาวะแดง แล้วก็ขัด ปัสสาวะเป็นโลหิตทำให้ปวดเป็นกำลัง ธาตุน้ำทั้ง 12 จำพวกนี้ประมวลด้วยกันเรียกว่าอาโปธาตุ PM 2.5 เป็นพิษในชั้นบรรยากาศค่ะ มีอนูที่เล็กมาก ดังนั้นการที่เราจะแก้ไข มันก็เริ่มกันตั้งแต่ตัวเราเอง ป้องกันด้วยตัวของเราก่อน ปัญหา PM 2.5 เนี่ยมันทำให้ระบบการหายใจของเราเนี่ยไม่ดี ส่งผลกระทบกับปอดทำให้หายใจได้ไม่เป็นปกติ หายใจได้ไม่ปลอดโปร่ง ออกซิเจนไม่พอ เราก็จะเหนื่อยเราก็จะเพลีย ก่อนที่จะรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เบื้องต้นค่ะ หลังจากที่คุณกลับมาจากที่ทำงานข้างนอกแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้าน ให้คุณดื่มน้ำอุ่นแก้วใหญ่ๆ สักแก้วหนึ่ง เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้ร่างกายเนี่ยค่ะ เขาได้ขับเอาของเสียออกมาทางผิวหนัง นั่งสักพักหนึ่งสัก15 นาที แล้วก็จึงจะไปอาบน้ำชะล้างเอาสิ่งสกปรกที่ร่างกายเขาขับออกทางรูขุมขนเนี่ยค่ะ ล้างออกแล้วก็สระผมเรียบร้อยเลย อันนี้จะเป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนต่อมาคือเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มที่เราควรจะดื่มกันในช่วงเวลานี้นะคะ คงไม่ใช่กาแฟ คงไม่ใช่เครื่องดื่มสุขภาพอื่นๆแล้วล่ะค่ะ เราคงจะต้องมาหาว่ามันมีเครื่องดื่มอะไรที่จะช่วยให้ร่างกายของเราภายในเนี่ยมันเย็นตัวลง เมื่อร่างกายเราเย็นเนี่ยโอกาสที่เลือดมันจะข้น โอกาสที่ของเหลวสารเหลวในร่างกายจะแห้งจะข้นเนี่ยมันก็จะลดลง ในขณะเดียวกันเลือดมันก็จะลดความหนืดลง เครื่องดื่มที่ดิฉันอยากที่จะให้ทุกท่านรู้จักและก็ทำดื่มกันก็คือน้ำไชเท้าค่ะ อย่างที่คลิปผ่านๆมาดิฉันจะบอกเลยนะคะว่าหั่นไชเท้าบ้านๆนี่แหละนะคะ สัก 4-5 แว่น แล้วนำไปต้มในกระติกน้ำร้อนเลย เสร็จแล้วเราก็เอามาดื่มอุ่นๆได้ ดื่มวันละแก้วค่ะ อาหารที่จะดีกับร่างกายณเวลานี้เพื่อที่จะมาทำความสะอาดปอดกันคือพืชผักที่มีสีขาว เช่นกะหล่ำปี ผักกาดขาว สาลี่ ไชเท้า หรือพืชอื่นๆที่มีสีขาวค่ะ เพราะว่ามันจะดีกับปอด ช่วงเวลานี้ค่ะ ท่านที่ทำอาหารได้ก็คงจะต้องมารังสรรค์เมนูเกี่ยวกับเรื่องของอาหารหรือพืชผักที่มีสีขาวกันแล้วล่ะนะคะ เช่น สาลี่ นอกจากจะทานเป็นสดวันละผลแล้วนะคะ เราอาจจะมาทำเป็นกับข้าวอาจจะใส่ในสลัด หรืออาจจะทำเป็นตุ๋นใส่ผักอื่นๆที่จะช่วยดูแลสุขภาพด้วยก็ได้ แล้วถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ต่อกันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะส่งให้กับคนที่คุณรู้จัก หรือเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องค่ะ อย่างน้อยเขาก็จะได้ทราบว่าการที่เขาจะรอดพ้นจากปัญหา PM 2.5 และฝุ่นละอองเนี่ยเขาควรที่จะดูแลสุขภาพของเขาอย่างไร